สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ 11 สิงหาคมช่วงกลางวันนะครับเที่ยงเศษๆใกล้บ่าย ช่องปอนด์ บ้าน YouTube ครับมาคุยกับพี่น้องที่ มีประกันสังคมมาตรา 40 อยู่แล้ว และ กำลังจะสมัครประกันสังคมมาตรา 40 เพื่อรับการเยียวยา 5,000 ถึง 10,000 บาท ก็ฟังรายละเอียดเพิ่มเติมครับวันนี้ ที่บอกว่า 5,000 กับ 10,000 บาทนี้เป็นอย่างนี้นะครับ29 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์แล้วและรัฐบาลครม.อนุมัติแล้วเรื่องเยียวยา 29 จังหวัดนี้นะครับ 29 จังหวัด ท่านผู้ชมคงจะทราบแล้ว 29 จังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างนะครับ13 จังหวัดแรก จะเยียวยา 2 เดือนนะครับ 13 จังหวัดที่ประกาศ ล็อกดาวน์ไปก่อน ก็ประกอบไปด้วย กรุงเทพแล้วก็อีก 5 จังหวัดปริมณฑลเป็น 6 4 จังหวัดภาคใต้ เป็น 10 แล้วก็ 3 จังหวัดชลบุรี พระนครศรีอยุธยาฉะเชิงเทรารวมเป็น 13 จังหวัดนี้จะเยียวยา 2 เดือน คลิปนี้เราพูดเฉพาะมาตรา 40 นะครับจริงๆแล้วประกันสังคมทุกมาตรารัฐบาลเยียวยาทั้ง 33 39 40 แต่คลิปนี้พูดเฉพาะมาตรา 40 เรื่องเดียว นะ 13 จังหวัดเยียวยา 2 เดือนก็คือกรกฎาคม 1 เดือนและก็สิงหา 1 เดือนโดยการจ่ายจะจ่ายไม่พร้อมกันนะครับจะจ่ายของเดือนกรกฎาคมก่อนม.33 เนี่ยได้ไปแล้วครับ4 ถึง 6 สิงหาแล้วก็วันที่ 9 สิงหาส่วนผู้ตกหล่นจะจ่ายวันที่ 13 สิงหา นะครับ ทีนี้ มาตรา 40 เนี่ยตามข่าวบอกว่า จะจ่ายเงิน 24 สิงหา ซึ่ง 24 สิงหาเนี่ยจะจ่าย 5,000 ไปก่อนส่วน 5,000 อีกรอบ จะจ่ายเป็นหมื่นนั้นอีกรอบ การขยายการเยียวยาเดือนที่ 2 จะต้องมีการนำเข้าที่ประชุมครม.ในคราวประชุมครั้งต่อไปอีกนะครับเพื่อให้ครม.พิจารณาอนุมัติรายละเอียด ตามที่หน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้ทำรายละเอียดไปเสนอครม.อีกครั้งนะครับเพราะฉะนั้น วันจ่ายรอบ 2 ก็ยังรอนะครับนี่ 5,000 กับหมื่นอยู่อย่างนี้ส่วน 16 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์เคอร์ฟิวทีหลัง รวมแล้วจะเป็น 29 จังหวัด 16 ที่ประกาศล็อกดาวน์เคอร์ฟิวทีหลังนะได้เยียวยา 5,000 ในเดือนสิงหาม.40 นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับม.40 ตอนนี้มีอะไรบ้าง ที่ควรรู้ม.40 นะครับ ผู้สมัคร ก่อนหน้านี้อยู่แล้วหรือผู้สมัครใหม่ เพื่อรับการเยียวยาก็ตาม ตั้งแต่เดือนสิงหาคม 64 ถึงมกราคม 65 รวม 6 เดือนนะครับสิงหา 64 ถึงมกราคม 65 สำนักงานประกันสังคมลดการส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมรายเดือนมาตรา 40 ลง ทางเลือกที่ 1 เคยส่งเดือนละ 70 บาท เขาก็จะให้จ่าย 42 บาทนะครับ ทางเลือกที่2 100 บาทต่อเดือนเขาก็จะเก็บ60 บาทเท่านั้นนะครับต่อเดือน แล้วก็ใครสมัครแบบ300 บาทต่อเดือนเขาก็จะเก็บ180 บาทต่อเดือนจะเก็บในราคานี้อยู่สิงหาถึงมกราคม65 6 เดือนกุมภา65ก็จะกลับมา จ่ายอัตราตามปกติก็คือ170 บาทครับเดือน70 บาท100 บาท300 บาทตามทางเลือกที่1 2 3นะครับ ข้อ1นะครับสถานการณ์ปัจจุบันเป็นแบบนี้นะครับ ข้อ2 10 จังหวัดที่สมัครมาตรา40ไปแล้วเพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 2 เดือนนะ เขาให้สมัครภายในวันที่31กรกฎาคมก็มีคนสมัครไปแล้วแล้วก็จ่ายเงินแล้ว ทีนี้ก็มีคนถามว่า จ่ายเดือนกรกฎาคมไปแล้ว1 เดือนเนี่ย จะต้องจ่ายเงินอีกไหมจึงจะได้เงินเยียวยา คำตอบครับ การสมัครประกันสังคมมาตรา40จะต้องมีการจ่ายเงินสมทบกองทุนประกันสังคมทุกเดือนเดือนละ1ครั้งนะครับ ถ้าท่านจ่าย31กรกฎาคมไปแล้ว เดือนสิงหาคมท่านก็ต้องจ่ายอีกนะครับ จ่ายอีกส่วนจ่ายวันที่เท่าไหร่นั้น เรายังไม่ทราบ แต่ก็จะโทรถามประกันสังคมอยู่ว่าสมมติว่าจ่ายภายในไม่เกินวันที่31กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยเดือนสิงหาคมเขาจ่ายเริ่มจ่ายได้วันที่เท่าไหร่นะ แต่จริงๆแล้วตามหลักการก็จ่ายในเดือนสิงหาคมนี่ จ่ายไปเลยมันก็จะเป็นนับเป็นเดือนสิงหา นะครับ ก็ต้องจ่ายอีกอยู่แล้วนะครับ แล้วถามว่าจะจ่ายถึงเมื่อไหร่ทีนี้ ก็จ่ายไปเรื่อยๆทุกเดือนนั่นแหละครับตามที่ท่านประกันตนเพราะว่าเวลาจ่ายเข้าไปนี่ จะได้สิทธิประโยชน์ทางด้านการประกันตนประกันสังคมมาตรา40ตามทางเลือกที่1 2 3เนี่ยมันจะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายตามราคาที่ส่งน้อยกว่าก็สิทธิประโยชน์น้อยกว่าเป็นธรรมดาส่งเดือนละ100อย่างนี้ก็สิทธิประโยชน์มากขึ้นส่งเดือนละ300ก็สิทธิประโยชน์มากขึ้นนะครับ ถ้าต้องการอยากให้ ได้สิทธิประโยชน์ด้านประกันสังคมก็ต้องส่งไปเรื่อยๆ ส่งถามว่าส่งไปถึงตอนไหน ส่งไปถึงอายุ65ปีไปเลยจากนั้นก็ไปรับเงิน บำนาญชราภาพก็ว่ากันไปนะครับ หรือไม่ก็ส่งจนกว่าจะเลิก ส่ง พอเลิกส่งตอนอายุ เท่าไหร่ไปรับบำนาญชราภาพค่อยศึกษารายละเอียดกันอีกครั้ง นะครับ แต่ถ้าจะเอาเฉพาะแค่ ส่งให้ได้รับเงินเยียวยาเนี่ยแล้วจะเลิกบางคนหลายคนคิดแบบนี้ ก็ต้องจ่ายเดือนสิงหานะ ถ้าเดือนกันยาเนี่ยยังไม่ได้รับเงินโอนรอบสองเดือนกันยามาก็ต้องจ่ายอีกทำนองนี้เพื่อให้มีสิทธิ์ เพื่อให้มีสถานะเป็นผู้ประกันตน อยู่ตลอดเวลาแล้วได้รับเงินโอนเยียวยาถ้าได้รับเงินโอนเยียวยาแล้วไม่อยากจะส่งต่อ อันนั้นก็แล้วแต่ แต่ว่าโดยหลักการและประกันสังคมเขาอยากจะให้ท่านส่งต่อไปเรื่อยเพื่อสิทธิประโยชน์ของด้านประกันสังคมนะครับ ข้อต่อไปครับข้อ3 19 จังหวัดที่เหลือสมัครม.40 เพื่อรับเยียวยา 5,000 นี่ได้ถึงวันที่24 สิงหาคมนะครับ19 จังหวัดที่เหลือก็ มีชลบุรีฉะเชิงเทราอยุธยานี่3จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์หลัง10 จังหวัดนี่เขายังให้สิทธิ์สมัครถึง24 สิงหาคม 64 ในขณะที่16 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์เพิ่ม สมัครได้ถึง24 สิงหาคม 64 ก็ฟังคลิปนี้แล้วก็ไปสมัคร วิธีสมัครที่เราแนะนำที่ง่ายมากก็คือไปที่เซเว่นถือบัตรประจำตัวประชาชนไปใบเดียวสมัครที่เซเว่นแล้วก็จ่ายเงินจบ ถ้าสมัครทางเว็บไซต์เราต้องคีย์เองมันยุ่งยากคีย์เองแล้วยังไม่ได้สิทธิ์ เยียวยานะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีสถานะเป็นผู้ประกันตน จะต้องไปจ่ายเงินก่อนด้วยมันยุ่งยากหลายอย่างถ้าไปเซเว่นที่เดียวจบ สมัครที่นั่นที่เดียวแล้วก็จ่ายเงินไปเลยจบ นะครับ เดือนต่อไปก็ไปจ่ายเดือนละครั้ง นะ อ้าวได้ถึงวันที่24 สิงหาคมครับหมดเขตอย่าให้เลยก็แล้วกันถ้าเลยก็หมดสิทธิ์รับการเยียวยานะครับข้อต่อไปวันจ่ายเงินเยียวยาม.40 29 จังหวัดล็อกดาวน์ว่ายังไงม.40 นะครับ เขาบอกว่า13 จังหวัดแรกเนี่ยจะได้วันที่24 สิงหา แล้วก็16 จังหวัดหลัง จะได้25 สิงหา อันนี้เป็นข่าวก่อนหน้านี้นะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับว่าข่าวเยียวยาเนี่ยเปลี่ยนวันต่อวันนะครับแล้วแต่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมา ชี้แจงใหม่ถ้าชี้แจงใหม่ก็ต้องว่าใหม่นะณวันนี้ยังตามนี้อยู่ก็ว่าตามนี้นะครับ ข้อต่อไปสมัครม.40 ไม่เสียสิทธิ์บัตรทองไม่เสียสิทธิ์บัตรคนจนนะครับอันนี้เล่าให้ฟังตรงๆไม่ต้องอธิบาย หลายคนก็กลัวว่าจะไม่ได้สิทธิ์บัตรทองหลายคนก็กลัวว่าจะไม่ได้ใช้สิทธิ์บัตรคนจนต่อไปมันไม่เกี่ยวกันนะครับคนละเรื่องนะม.40 นี่ใครมีสิทธิ์บัตรทองใครมีสิทธิ์บัตรคนจนใช้ต่อไป นะ แต่ว่าถ้าเป็นม.33 หรือ 39 อันนั้นสิทธิ์บัตรทองเสียแน่นอน แต่จะไปได้สิทธิ์การรักษาพยาบาลสิทธิ์ประกันสังคมแทน นะครับ ซึ่งสิทธิประกันสังคมกับสิทธิบัตรทองก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันแต่ก็มีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลเหมือนกันเพียงแต่ว่า39 40ไม่ได้ใช้สิทธิ์บัตรทองบัตรคนจนเหลือเหมือนเดิมไม่เกี่ยวนะครับ สรุปม.40 ไม่เสียสิทธิ์บัตรทองไม่เสียสิทธิ์บัตรคนจนครับ เอาสุดท้ายเงื่อนไขการจ่ายเยียวยา 5,000 ม.40 นี่เดือนละ 5,000 นะครับ13 จังหวัดแรกได้2 เดือนจ่ายไม่พร้อมกัน นะ ได้เดือนแรกไปก่อนแล้วเดือนหลังจะประกาศวันจ่ายอีกทีหลัง13 จังหวัดแรกส่วน16 จังหวัดหลังได้ 5,000 ต่อเดือน ได้เดือนเดียว เงื่อนไขการจ่าย เขาดู2ข้อ สำนักงานประกันสังคมนี่ดู2ข้อ ข้อที่1ดูที่จังหวัดที่ท่านสมัคร ถ้าท่าน สมัคร มาตรา40ในเขต29จังหวัดนี่ที่ล็อกดาวน์ที่เยียวยาเนี่ยได้เงินและสมัครในเขต29จังหวัดนี้และจ่ายเงินใน29จังหวัดนี้ได้เงินดูการสมัครนะครับดูการสมัคร กับการจ่ายเงินถ้าสมัครใน29จังหวัดนี้และจ่ายเงินใน29จังหวัดนี้ได้เงินแน่นอนนะครับ ทีนี้ ก็มีคำถามว่าคนที่มีม.40 อยู่เดิมล่ะ และไม่ใช่เป็นคนที่ ไม่ได้อยู่ในเขต29จังหวัดนี้ แต่สมัครม.40 นานแล้ว สมัครที่จังหวัดตัวเองที่สำนักงานประกันสังคมสาขาจังหวัดตัวเอง เป็นคนมีภูมิลำเนาอยู่นอกเขต29จังหวัดนี้ แต่สมัครประกันสังคมมาตรา40ก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่ามีประกันสังคมมาตรา40มานานแล้วแต่ปัจจุบันไปทำงานอยู่ในเขต29จังหวัดนี้นี่ แบบนี้จะได้ 5,000 ไหม คำตอบอยู่ที่ท่านจ่ายเงินในเขต29จังหวัดนี้ไหม ถ้าท่านมีประกันสังคมมาตรา40มาก่อนและท่านเวลาท่านจ่ายเงินเนี่ยท่านจ่ายเงินในเขต29จังหวัดมาเรื่อยๆ และเดือนกรกฎาคมก็จ่ายในเขต29จังหวัดนี้พอเดือนสิงหาคมนี่ จ่าย เงินสมทบประกันสังคมของเดือนสิงหาคมนี่ก็จ่ายในเขต29จังหวัดนี้ ท่านก็ได้นะครับเพราะว่าเขายึดถือ1ถ้าท่านสมัครในเขต29จังหวัดนี้ได้แน่นอนจ่ายเงินใน29จังหวัดนี้ก็ได้แน่นอนส่วน คนเก่า ถ้าจ่ายใน29จังหวัดนี้ก็ได้ ส่วนคนใหม่ถ้าสมัครใหม่ ถ้าสมัครในเขต29จังหวัดนี้ได้ ถ้าจะเป็นคนมีภูมิลำเนาที่อื่นก็ช่างแต่ท่านมาทำงานในเขต29จังหวัดนี้และสมัครในเขต29จังหวัดนี้ท่านก็ได้นะครับนี่คือเงื่อนไขการจ่ายเยียวยานะครับ เอาละครับคิดว่าคงจะครบในหลายประเด็นที่ท่านผู้ชมสงสัย ถ้ามีประเด็นใดยังอยากถามอยู่ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเราจะไปค้นคว้าหาคำตอบมาให้นะครับ ในนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดประการใด ถ้าท่าน เห็นว่ามันไม่ถูกไม่ต้องก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับเพราะคลิปของเราเป็นคลิปที่คุยกันปรึกษาหารือกันนำสิ่งที่ดีๆมาให้กัน อันไหนไม่ถูกก็ทักทายมาอันไหนถูกแล้วก็โอเคกันไปนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ